สวัสดีค่ะหน่อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนี่ใครเนี่ยพี่บุญปัดหรือเปล่า
ใช่
<laughs> เป็นแต่งตัวเป็นอะไรเหรอวันนี้
ซันสตี้กับซันตาคลอสค่ะ
ขอบคุณหน่อย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
กดไลค์ได้ไหมกดไลค์ได้ไหม
พี่ทุกท่าน
ได้ที่
รู้ไหมที่ติดตามชม ช่องน้องน้อยบาท
ปี
นี่
ให้วันปีใหม่นี้ขอให้พี่ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ
<laughs>
สวัสดีค่ะพี่อะไรไปปีใหม่ค่ะ
เย้
นุ่นซันตี้
<laughs> บายบายหน่อยบายบาย ข้าวติดปากน้องปัด
กดติดตามนะมากดไลค์กดติดตามด้วยนะ
โอเค ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ